เป็นสรายุทธแพงพันธ์ครับ
ใช่ครับเปิดสุพรรณครับ
ใช่ครับ
คันนี้จะเป็น
มาชมของ
ของศักดิ์เทอร์โบครับซ้อมไว้
หนุ่ยเป๋ยพันครับของโปร 3000
อันนี้สักเทอร์โบ
ก็น่าจะ 8.8 เช่นกันครับ
ครับของพี่ศักดิ์เทอร์โบครับ
บอกคุณครับใครจะตั้ง
อันนี้เท่าไหร่คันนี้เท่าไหร่
8.8 ได้ก่อนครับแอนนี้ตามหา
8 8 9ไหม89
8.7 นะครับในรุ่นนี้ครับตา
ใช่ครับ
89 88นะ
มหา 8.7 นะครับ
เป๋อครับเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ ท่านเจ้าของรถสีน้ำเงินป้ายแดงนะครับกไก่112
น่าจะ22ครับหรือ24นะครับ
ป้ายแดงนะครับไปขยับรถด่วนนะครับพอดีมีเพื่อนนักแข่งนะครับจะเอารถออกไป เอารถไปทำอะไรนะครับรบกวนมาขยับรถด้วยนะครับดูทรงเหมือนเป็นรถไฟฟ้า
น่าจะใช่นะครับ ใช่ครับรถไฟฟ้าครับ
มาชมกันครับผม
1124 ครับ
1124ครับใช่ครับ
ใช่ 1124ครับสีน้ำเงินผมรบกวนมาขยับรถให้ทีมงานนักแข่งหน่อยนะครับเพราะว่าจะเอารถออก อันนี้เป็น DYD สีน้ำเงินนะครับทะเบียนกไก่1124กรุงเทพครับรบกวนรถด้วยนะครับเป็นป้ายแดงนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับในรุ่นของ โปร3000นะครับโปร3000นะครับ
มาแล้วครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันนี้จะวิ่งเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขออนุญาตประกาศให้เรียกรถอีกหนึ่งคันนะครับ หมายเลขรถทะเบียน5กเรือ3662กรุงเทพนะครับรบกวนมาขยับรถด้วยนะครับแล้วก็4กไก่ยหญิง นะครับ4กไก่ยหญิงป้ายประมูลเลข7นะครับกทมรบกวนมาขยับรถด้วยนะครับผู้บริหารสูงสุด MRX จะกลับบ้านแล้วนะครับรบกวนมาขยับรถให้ด้วยนะครับ
เออ แต่พอป้ายเป็นล้านนี้
ครับ
แต่พอป้ายก็หลายล้านอยู่
เดี๋ยวเรามารอดูเวลาครับของศักดิ์เทอร์โบครับหนุ่ยเบิร์ดสุพรรณครับจะ
อันนี้เป็นสรายุทธแพงพันธ์ครับ
ครับผมจะเวลาเท่าไหร่ครับคันนี้ครับ
เท่าไหร่นะท่าน
และที่เห็นต่อมาน่าจะเป็นเก่งการยางครับจังหวัดชลบุรีครับ
88 88นะ 88 89
8.9
ที่กำลังจะเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ
ประมาณ 88 89 อ่ะ
ถ้าออกได้นะ เอาเวลาตั้งต้นไปก่อนเลย
แต่ออกดีอยู่แล้วล่ะเป๋อครับ มาครับมาดูกันครับว่าจะตอกเวลาไว้เท่าไหร่ครับ ออกดีครับออกดีครับ
เอาละครับ 1.27 เป็นครับมาดูครับเวลาของศักดิ์เทอร์โบครับหนุ่ยเบิร์ดสุพรรณครับจะ8เท่าไหร่ครับ
เสียดีครับ
8ไม่8 8ไม่8 เรียบ
โอ้